สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับ
แต่อันนี้มันเป็นลงตู้ไปเลยเลยมา
นี่ก็มาดูช้างที่เดินกลับนะครับ ที่เป็นข่าวนะครับผม
ผมมาหอยแบบตอนเย็น
นี่นะครับ เอามาลงอยู่อำเภอสตึกนะครับผม
เออถึงดอกมาวิ่งไงเนาะ ระบายลำ
นี่ครับ อันนี้พลายจัมโบ้นะครับผม น้องเล็ก
เล็กกว่าเขา
<laughs>
น้องน้อยน้องน้อยในซุ้มบาทบาทโอเค
อันนี้อันนี้พลายโอ้ยนี่
รุ่งเรือง
นี่พลายรุ่งเรืองนะครับผม
อันนี้คือสัมภาษณ์อะไรที่ต้องการโอ้ยพวกเองอยากโอ้ยอยากโอ้ย
แต่กี้กันโอยสตาร์ติดแล้วเนาะ
ใครกี่บาทใครกี่โอ้ยจากตาบอกจากมองมัน
นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
มาเจอ
นี่นะครับ
แต่ไปเที่ยวไปหมดลองก็ได้
ครับเอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยครับ อาหารช้างนะครับผม ก็เอามาได้นะครับ
ที่คงที่จัด
บริจาคให้ติดตามเถอะ
นี่นะครับ
มันดิ่งอ่ะคือเขาเคย
นี่นะครับ ที่เดินมาก็อันนี้มาถึงก็ประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับ เมื่อคืนนะครับผม
เอา ขาหันจ้ะ ไม่เป็น หรือเตยให้กรับการตำรวจกีอันอ้อยกี่ว่าบาดมองรวมตามอ้อยอ้อยที่อยู่ของโคราช
นี่นะครับบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสับปะรดนะครับผม
บนเองเดะโมนะ
สับปะรดยังไม่มีนะครับ ไฟจะโมบัง
ช่องไหน
ខ្ញុំវាធ្វើទទួលនៅខវានេះស្លាប់នៅវាចេះ ក្តៅ
บาท อันนี้เป็นเป็นอันนี้เลย
นี่นะครับ น้องเล็กนะครับผม
อ้อยไปแยกบ่แยกอ้อยเนี่ยแยกอะไร
ยาชอบที่ตรงนี้ยาโอ้ยตู้ตู้นี่
ម្ដងណៃឆ្លក់យាយណែនោះបានវាធំខៀវ
อืม
វាកណាំងផ្លូវវាស្ដួកជាងមួយនោះណា
แต่ไปเที่ยวกาเชิญ
អានេះ
ก็มาถึงครับก็มีร่มไม้อยู่นะครับเนี่ยครับ
ផ្លូវ ផ្លូវ ធំសេក មួយនឹងពីរ ខណៈ ឆ្លក់ គឺ ស្គាល់ ថេថេរត់ទៅចូលមួយនោះខ្ញុំ
อาศัยเป็นร่มไม้นะครับเนี่ย อาศัยร่มไม้อยู่นะครับผม
ตอนนี้มันจะมี
ต้นไม้ต่างๆนะครับ
มวยโมมัน
บุยุบเนาะ เนี่ย
เฮ้ยจะเป็นไงเพราะแต่ที่ทายโยโมใจไงเพราะ
นี่ก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับ
ไอ้
ที่เขาเอามาให้นะครับผม
บาท ไอ้ตัวดกใจบาทเงยเพลงนะบาท
นี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เวียเกเทบาทเวียนดกใจเวียที่ยังไงจองคือรถน้อยก็คือไปอ้อยดกไอ้คือมันมันมันไป
เป็นต้นอ้อย
ตามนี้
ที่
ที่มวย
ជាមួយនោះ
No เอาตอนไงก็ไปจอง
โอ้เดี๋ยวจ้ะ
เวียโซเวงเดิน
นี่นะครับ ไปดูฝั่งนี้นะครับ
ยา
អូយវានឹមនេះហាត់បយ មក
ฝั่งนู้นนะครับ มีห้าเชือกนะครับผม
នេះ មកអុយតាទៀតមួយច្រេះ បន្តិច
ห้าเชือกที่มานะครับ
เดี๋ยวโดนดก
เอา เอาตัวนี้โมโมไปไหนสิ โอ้นึกว่าที่
ណា
ที่โมโมรูปเนี่ยให้กี่จองตาเด็กแบบรำตู้อะไรกี่พอมาตัวนี้ก็ใช้จอง
โอ้
บานโมรูป
ពីនៅស៊ូននេះ
ทั้งหมดมีหก
ต้องฟังเนี่ย
หกเชือกนะครับ
ពីនៅនេះគីមក
นะ
อ๋อไออยู่ที่นี่มีช้างอยู่แล้วนะครับ
โม
อีกหนึ่งเชือกครับ เลยเป็นหกเชือกนะครับ
នៅឯនោះ ប្រហែល
อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ដើម្បី แต่อันนี้ก็ฟรีหมดเลยคือคือ
แย่เนาะแก
โอ้ยใหญ่อย่างนะเขาแก่ไปก็เขาแก่มาที่นำมาช่วยเองนะก็
นี่จริง
เนาะ
ว่าคุยกันนั่งเก่งเด็กเนี่ย ไม่ใหญ่อะย่างที่เก่งเขาเองเก่ง
นี่ พลายครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม งายาวนะครับ
ก็ช่วยแต่ร้านอาหารโนบิเนียนะ
งายาวใหญ่
แล้วคน
ใจ
เลยนะครับ
คนที่ทำเยอะดีลูกเรานี่จะนั่นอยู่ตัวบ้าน
ลูกน้อง
โคตรบาน
นี่นะครับตรงนี้นะครับ
ตก
นี่นะครับ สูงใหญ่เลยนะครับ
ลายมันใจมามันใจ
แต่แต่ก็เลยเลยเลยទៅនៅតែចាំង
ก็มาเยี่ยมชมนะครับ ที่เขากลับมาจากพัทยานะครับที่เขาเดินทางกลับมี
ថា យ៉ានៅ ផលគ្រាអី អស់ហើយ រត់ចូលគ្នាទៀត
ที่มีผู้ใจบุญนะครับ ได้ช่วย ขนช้างกลับมาจาก พัทยานะครับชลบุรีนะครับผม
โมตัว
มาถึงแล้วนะครับ
ตาตั้งตูหน่อย
มาถึงก็เหนื่อยหน่อยนะครับ นิดนึงครับ กว่าจะได้รถมาครับ ก็หลายอาทิตย์เลยนะครับผม นี่นะครับ
จูที่ไหนจูที่ที่เนี่ยเนี่ยแกถึงคนไหน เนี่ยนะ
นี่
ไอ้จู
เป็น
จูเจ็บนี่
ช้างพังนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ
นี่ทำเมียนนี่นะเมียนแรกเลยอ่า ไม่เยอะจะความตู้มัน
เล่นดินเลยนะครับผม
แล้วจะมันได้เมียนนี่ดูมูนะ
เล่นดิน
តែមកនេះគេថាលើថាឲ្យមកចុះរួមនេះផង
บอกถึงนู้น
បើមិនជាក៏
ดูฝั่งนู้นนะครับ
អីអីក៏គេយាយគ្នាទៅ បាន
ครับช้างสวยๆอ้วนๆเลยนะครับผม กลับมาจากพัทยานะครับ อ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับ
យំแน่นอนបាទគឺ
นี่นะครับ นี่ก็พายจัมโบ้
បាយកាទេ
โควิด
หนุ่มน้อยนะครับหนุ่มน้อยครับ
เจก็บอลจาก็กิมออยเต้าเต้ก็เอามากักตัวนังเจ้
หนุ่มน้อยนะครับผม
ហើយថាน้อยเอามารวมគ្នាទៅ
นี่ก็จะมีพอ
សុំ
เขาก็มีการช่วยเหลือนะครับ ให้ให้อ้อยนะครับ อ้อย เป็นต้นอ้อยนะครับ ก็มีบริจาคมาบ้างอะไรบ้างนะครับ
ហើយក៏គឺក៏ไม่แน่นอน
ครับ
เด้งมันเจียเริ่มเจียเด้งมันជួយអញตลอดเลยអើយចេះនេះអី
ลืมตลอดก็เทหน้าหนังอ้อยกิจูตลอดก็เป็นไปไม่ได้
ហើយក៏แน่นอนมา
ก็ ช่วยตัวเองเดี๋ยวมากกว่า
ครับผม นี่ก็
ប្រយ័ត្នដក
จะไปดูทางนู้นก่อนนะครับ
ចោល
น้ำต้นบานสิที่มอยเดอ
นี่นะครับ ให้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ช้างห้าเชือกนะครับผม
ที่มอยเดอก็
เออจะ
ที่กลับมาจาก
เอที่ใกล้อะโควิดที่ใกล้สิ
พัทยานะครับชลบุรีนะครับ ช่วงนี้ก็ตกงานนะครับ
มันก็ผมเรียนนี่คนเจ้าจะทำ
เป็นตกงาน
บริจาค
ทุกเชือกเลยนะครับ ผมตอนนี้ครับ ช้างตกงานเยอะครับ
បានរង
สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับผม
ก็เลยเป็นไป
สมหวังก็นู่นนะครับ อยู่บ้านนะครับ
บ้านค่าใช้จ่ายโรงเรียนนะ
วันนี้ไม่ได้พาเดินออกป่านะครับ เลยมาดูมาเยี่ยมชมนะครับมาเยี่ยมพายจัมโบ้นะครับ
จิ้งจกสันต
ที่กลับมาจากพัทยานะครับผม
ដេកនោះក៏ប្រើមើលនោះក៏ឃើញថាទេតង់ទឹកទៅត្រឹងតង់អុយ
ครับผมนี่ก็
ก็อูตึกเพราะ
ควานก็จะ
น้ำแข็ง
ไปดูเข้าฝั่งนู้นก่อนนะครับ
ตึกอะไรไม่กินเพราะเลย
นี่ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผม
ទី ជាតែមាន
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ខ្លួនទៅ
พังสมหวังนะครับ ช่องพังสมหวังแล้วก็อันนี้ก็ช่อง
បាដា ទៅហ៊ានទៅ
มีเพจนะครับ เพจพายจัมโบ้นะครับผม ครับติดตามได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
ថាញ៉ៃក្លៀកមែន។